เพิ่นไปใส่แหวหนู ได้หนูสามโต ปิ้งตัวหนึ่งตัวใหญ่ มาเล่นมาอุ่นเฮือนใหม่เลย มื้อนี้เพิ่นกำลังทาสีเฮือน
มันไม่คงจะเปิดให้อยู่นะคะ ไปมันหักไปสองขาบอกจะไปบ่ได้
ก้อยหนู ก้อยหนูนา ก้อยหนูนา แม่นบ่ ก้อยหนูนา
หนูนา หนูนา อันนี้หนูเฮือน หนูเฮือนปล่อยหนูนา
จะแซ่บคัก
กับตังบุญ
ตำบักหุ่ง ปิ้งนก
บ่มักเลย
ฮะ
ตักเต็มโพด
แกงหน่อไม้ โอ้ อาตี๋ก็หยอกกับลุง <laughs> มามามา มีแต่แนวแซ่บๆ บัดนี้
จะของมึงบ่
กินข้าวสามัคคี
ซื้อให้เลยนะ
มีแต่เมนูแซ่บๆ มื้อนี้
เดี๋ยวได้เอาข้าวเจ้าบ่
ใครบ่ได้กินเสียใจ
บรรยากาศรอบๆ ข้างเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมเย็นๆ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่ฮับชมคลิปของอาตี๋พากินพาเที่ยว ทางช่องยูทูบของเฮาเนาะพี่น้อง ทางเฟซก็แม่นแซ่บนัวสไตล์สาวลาวเนาะ ขอบใจพี่น้องหลายๆ เด้อที่เข้ามาฮับชมคลิปของเฮา
ตักหลายตักแห้งก็บ่ได้ มันสิเหี่ย
มันเต็มโพด ปิ้งหนูกรอบๆ กรอบเนาะ กินกับตำบักหุ่งเข้ากัน ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
เผ็ดบ่ มันฮ้อนซะ น้ำ
อัน นกอันนี้นะ นกหยังแม่ นกเขา
นกเขา นกเฮา
ตำบักหุ่งกะเผ็ดคักขนาดเนาะ บักพริกแห้งเด้ เจ๊แป้งนัวเฮ็ดมื้อนี้คัก สุดยอด สุดยอด กินข้าวกับหยังอ้าย เป็นตาแซ่บแท้
แม่หลาดู ไก่
กินข้าวกับหยัง
กับไก่
กับไก่ โอ้ แต่มันกินเป็นตาแซ่บแท้เด้ กินอีหยังเด้บาดนี้
คลิปเฮาก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง กินข้าวสามัคคีมื้อนี้ มาเล่นนาเอื้อยคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าพี่นางเพิ่นมาแต่สวรรค์เนาะ ก็เลยพากันมาแกงหน่อไม้กิน แม่ก็มามื้อนี้พี่น้อง ท้ายคลิปนี้เปิ้นขอฝากพี่น้องนี่เด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย